สวัสดีเพื่อนชาวโซเชียลนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคการอัปโหลดยังไง ให้ลง Facebook ด้วยภาพที่มีความคล้ายคลึงต้นฉบับมากที่สุด เพราะปกติแล้ว Facebook จะให้ความละเอียดของการอัปโหลดที่ค่อนข้างต่ำนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ เราก็เข้าที่ 3 ขีดขวาบนนะครับปึ๊บ แล้วก็จะเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่ามันก็จะมีสั้นๆมาแล้วเราก็เข้าตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวก่อน แล้วก็จะมาเจอการตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ กดเข้าไปปึ๊บ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับไอตัวเทคนิคที่เราจะเข้ากันอยู่ท้ายๆเลยนะครับ สื่อและผู้ติดต่อนี่นะครับ กดคลิกเข้าไปปึ๊บ มันก็จะมีอัปโหลดด้วยภาพความละเอียดสูง เราก็ติ๊กไป อัปโหลดวิดีโอด้วยความละเอียดสูง เราก็ติ๊กไป เท่านี้นะครับ เราก็จะได้คลิปวิดีโอและก็ภาพวิดีโอภาพที่เราถ่าย ซึ่งมีความใกล้เคียงกับต้นฉบับ ให้เราได้ชมกันนะครับ นี่นะฮะของผม ปกติเมื่อก่อนเนี่ยจะอัพอะไรดีก็โอ้โห กว่าจะชัดนะครับ ไล่มาตั้งนาน เดี๋ยวนี้อัพปุ๊บชัดเลยนะครับ นี่นะฮะคลิปวิดีโอ นี่ก็ชัดนะครับแรกๆก็ไม่ชัดนะฮะมาแก้ไขก็ทำให้ชัดเจนนะครับ เป็นการทดสอบลองดูนะครับ ทดสอบทำดูง่ายๆนะครับไม่ได้ยากเย็น ยังไงก็ขอบคุณมากครับ บุญรักษานะครับ สวัสดีครับ